ค่ะ สวัสดีค่ะ วิชาเทคโนโลยีการทำแห้งอาหารในตอนวันนี้นะคะ อาจารย์จะบรรยายในตอนที่ห้านะคะ ในหัวข้อเรื่องวิธีการทำแห้งแบบพ่นฝอยค่ะ อาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุนีย์ เอ็ดมุสิกค่ะ ตอนที่ห้าในวันนี้นะคะ อาจารย์บรรยายเรื่องวิธีการทำแห้งแบบพ่นฝอยนะคะ หัวข้อบรรยายของอาจารย์ก็จะแบ่งออกเป็น ห้า หัวข้อนะคะ ก็คือวัตถุประสงค์นะคะ หลักการ ทำแห้งแบบพ่นฝอยนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการทำแห้งแบบ พ่นฝอยนะคะ ข้อดีแล้วก็ข้อด้อยของการทำแห้งแบบพ่นฝอย แล้วก็ตัวอย่างอาหารที่ผ่านกระบวนการทำแห้งแบบพ่นฝอยนะคะ วัตถุประสงค์นะคะ ก็หลังจากที่พวกเรานะคะเรียนบทห้าในวันนี้นะคะ อาจารย์ก็คาดหวังว่าพวกเราคงจะสามารถอธิบายหลักการทำแห้งแบบพ่นฝอยได้นะคะ เปรียบเทียบข้อดีข้อด้อยได้นะคะ ระหว่างการทำแห้งแบบพ่นฝอยคือตอนที่ห้านี้นะคะ กับการทำแห้งแบบธรรมชาติตอนที่สี่ที่ผ่านมานะคะ ก็น่าจะเปรียบเทียบข้อดีข้อด้อยได้นะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างอาหารที่ผ่านการทำแห้งแบบพ่นฝอยได้นะคะ ทบทวนนะคะ ก่อนอื่นก่อนไปจะทบทวนก่อนนะคะ ก็หลายครั้งแล้วเราทบทวนคาดว่าทุกท่านเข้าใจนะคะ แล้วก็ทราบจำได้แล้วแหละว่าหลักการทำแห้งเนี่ยมันมีอยู่สามหลักใหญ่ๆ ก็คืออากาศ การทำแห้งโดยใช้อากาศ การทำแห้งโดยใช้สุญญากาศ แล้วก็การทำแห้งแบบแช่แข็งหรือว่าแช่เยือกแข็งนะคะ แล้วก็มีวิธีเทคนิคพิเศษอื่นๆนะคะ นะคะ การทำแห้งแบบ อากาศนะคะ โดยใช้อากาศเนี่ยก็มีด้วยวิธีธรรมชาติ วิธีใช้ลมร้อนนะคะ ซึ่งอาจารย์พูดไปแล้วในตอนที่แล้วก็คือตอนที่สี่นะคะ ณ วันนี้อาจารย์จะพูดถึง การทำแห้งแบบพ่นฝอยนะคะ นะคะ แบบ Looking Fluidized Bed นี่เดี๋ยวก็เป็นตอนถัดๆไปนะคะ ถ้าเรียนจบครบคอร์สเนี่ยจะทราบเลยว่าแบบทั้งหลายรูปแบบของหลักการการทำแห้งรวมถึงเทคนิคพิเศษอื่นๆ เช่นไมโครเวฟ foam mat drying นะคะ osmotic superheated steam เนี่ยเขามีหลักการการทำแห้งอย่างไรนะคะอ่า ณ วันนี้อาจารย์แจ้งแล้วเนาะว่า เราอยู่ในบทของการทำแห้งแบบ พ่นฝอยนะคะทวนอีกนิดนึงก็คือชนิดของเครื่องอบแห้งอะค่ะแบ่งออกเป็นสองชนิดตามลักษณะการให้ความร้อนแบบแรกนะคะเป็น diabetic แบบที่สองเราเรียกว่า solid surface diabatic ก็คือใช้ลมร้อนนะคะสัมผัสกับอาหารนะคะทำลมให้ร้อนแล้วก็ให้ลมไปเคลื่อนที่สัมผัสกับอาหาร อาหารจะอยู่กับที่ก็ได้ หรือจะเคลื่อนที่ก็ได้ก็แล้วแต่นะคะ ส่วน surface solid surface transfer dryer ก็คืออาหารจะสัมผัสกับแผ่นโลหะร้อนนะคะอ่านะวันนี้อาจารย์สอนเรื่อง spray dryer การทำแห้งแบบพ่นฝอย เพราะงั้นนึกออกเนาะว่ามันเป็นหลักการก็คือการใช้ลมร้อนนะคะเคลื่อนที่แต่ว่าเป็นแบบพ่นฝอยก็คือสเปรย์นะคะอ่ะหลักการทำแห้งแบบพ่นฝอยนะคะนะเราก็เรียกว่า spray drying นะถ้าเครื่องทำแห้งแบบพ่นฝอยเราเรียกว่า spray dryer เราไม่อยากเรียกพ่นฝอยก็ได้แต่เขาเรียกกันเนาะส่วนใหญ่นะคะเราจะเรียกว่าพ่นกระจายก็ได้แล้วแต่นะคะแต่ส่วนใหญ่เรียกเนี้ยแหละหรือเรียกทับศัพท์เลย spray dryer นะคะลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้ spray dryer นะคะก็มีขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดตั้งโต๊ะได้ก็มีนะคะขนาดใหญ่เท่าตึกหลายชั้นก็มีนะคะแต่ว่าหลักการเดียวกันนะคะอ่ะงั้นหลักการทำงานของแบบเครื่องทำแห้งแบบพ่นฝอยหรือ spray dryer เนี่ยเป็นยังไง คือนะคะจะฉีดพ่นอาหารเหลวที่มีความเข้มข้นสูงนะคะฉีดให้เป็นละอองนะคะเพื่อสัมผัสกับลมร้อนทำให้น้ำในอาหารระเหยออกอย่างรวดเร็วน้ำระเหยนะนะคะออกอย่างรวดเร็วงั้นพอเราสเปรย์อาหารที่เป็นละอองฝอยเนี่ยเราไปเจอลมร้อนน้ำในอาหารก็ระเหยเพราะงั้นสิ่งที่เราได้เราก็จะได้ผงแห้งๆนะคะมีลักษณะที่เป็นผงนะอ่ะผลิตภัณฑ์ที่ทำแห้งแบบพ่นฝอยเช่นอะไรมั่งนมผงครีมเทียมกาแฟกึ่งสำเร็จรูปไข่ผงน้ำผลไม้ผงนะคะยกตัวอย่างเนาะจริงๆอย่างกาแฟกึ่งสำเร็จรูปอ่ะคุณทำแห้งแบบพ่นฝอยก็ได้หรือแบบอื่นก็ได้ก็มีเหมือนกันนะคะลักษณะหน้าตาคือเนื่องจากเครื่องมันมีหลายแบบเนาะแต่หลักการมันมันใกล้กันนะคะว่าสิ่งที่เรามีก็คืออ่ะรูปเดียวกันนะนะคะอ่ะดูนะคะมี drying chamber คือตัวตัวที่มันทำให้แห้งบริเวณที่ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนความร้อนนะคะมีตัวอย่างของคุณตัวอย่างก็คืออาหารที่เราต้องการทำให้มันแห้งแต่พอสเปรย์เราต้องสเปรย์ตัวอย่างอาหารต้องเป็นยังไงต้องเป็นของเหลวเข้มข้นเหลวเข้มข้นนะคะแล้วเราก็สเปรย์มันมันตรงนี้มันจะมีหัวสเปรย์นะคะซึ่งสเปรย์มีหลายแบบเอาแบบนี้ไปก่อนง่ายๆนะสเปรย์แบบนี้นะคะก็ feed เข้าไปมันก็จะสเปรย์อันนี้สเปรย์เฉยๆมันจะแห้งไหมมันไม่แห้งเพราะมันยังไม่มีตัวให้ความร้อนนะตัวให้ความร้อนก็คือลมร้อนงั้นลมเข้ามานะคะลมเข้ามาผ่านฮีเตอร์ลมเข้ามายังไม่ร้อนผ่านฮีเตอร์เริ่มร้อนละอ่ะลมร้อนเพราะงั้นในนี้ก็จะมีทั้งลม ร้อนแล้วก็อาหาร ฝอยของเราที่มันพ่นออกมานะนะคะ มันก็เกิดการแลกเปลี่ยนอยู่ในนี้นะคะ นะอาหารก็จะกลายเป็นผงนะคะแล้วก็จะมีตัวเก็บ ตัวเก็บนี่ไซโคลนก็คือตัวเก็บ นะคะอ่ะเดี๋ยวจะลงรายละเอียดอีกทีนี่อาหารเหลว อากาศร้อนเนาะเข้ามานะคะ พื้นที่ทำแห้งแล้วก็อาหารผงแห้งนะคะงั้นศัพท์ที่เกี่ยวข้องมีอะไร feed เมื่อกี้นี้เนาะ atomizer nozzle drying chamber cyclone แล้วก็ bag filter นะคะ feed คืออะไรนะ feed อยู่ตรงไหนอ่า อยู่ตรงนี้อ่ะ feed atomizer nozzle อยู่ตรงนี้นะคะ drying chamber อยู่ตรงนี้ นะคะไซโคลนอยู่ตรงนี้เป็นพื้นที่เก็บอาหารที่แห้งแล้ว bag filter ก็ตัวกรอง นะคะกรอง จากลมอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ feed ก็คืออาหารเหลวที่ต้องการทำให้เป็นผงแห้ง atomizer หรือ nozzle ก็คืออุปกรณ์ทำให้ของเหลวแตกตัวเป็นละอองฝอย นะคะ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าหัวฉีดก็ได้นะคะ drying chamber ก็คือพื้นที่ของเครื่องทำแห้งที่มีการแลกเปลี่ยนความร้อนเห็นไหม drying chamber คือพื้นที่ที่เกิดการแลกเปลี่ยนความร้อนระหว่างอาหารกับ กับอากาศร้อนก็คือลมร้อนของเรา นะเราเรียก drying chamber นะคะไซโคลนก็คือตัวเก็บอาหารผงที่ได้นะคะ bag filter ก็คือแยกกรองอีกทีหนึ่ง แยกอาหารบางทีลมมันเป่าเนื่องจากมัน คืออาหารมันเป็นผงเนาะแล้วมันก็ละเอียดมันอาจจะล่องลอยปลิวไปกับพร้อมกับลมเพราะเราต้องกรองอากาศร้อนอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราต้องการอาหารแห้งให้ได้มากที่สุดเราก็กรองไว้นะคะแต่ส่วนใหญ่จะเก็บไว้ที่ไซโคลนแล้วแหละแต่นี้กรองอีกชั้นหนึ่ง นะ อ่ะคราวนี้มาดู นะคะ atomizer หรือ nozzle น่ะเราบอกแล้วว่ามันคืออุปกรณ์ที่ทำให้ของเหลวแตกตัวเป็นละอองฝอย หรือว่าเป็นหัวฉีด คราวนี้ nozzle หรือ atomizer เนี่ยมันมีหลายแบบนะคะ มันมีแบบเป็นหัวฉีดพ่นก็มี หัวฉีดพ่นก็คือเหมือนเหมือนหัวฉีดอ่ะ ก็คือฉีดเข้ามาก็พ่นเป็นละอองฝอยคือนะคะ อีกอันนึงก็ แบบหมุนนะคะ ก็จะมีหลายแบบพอหัวฉีดเราเรียกว่า nozzle เนาะ แบบหมุนเราเรียกว่า rotary atomizer ในเห็นไหม in spray dry ก็คือในเครื่องทำแห้งแบบพ่นฝอย นะหัวฉีดก็ nozzle atomizer เห็นไหม นะคะ คราวนี้ความต่าง ในสไลด์เนี้ยมันมีอยู่ สาม แบบไอตัวที่จะพ่นฝอยอาหารของเราเนี่ยออกมานะคะ มันมีอยู่ที่ยกตัวอย่างมาให้ดูนะ มันมี สาม แบบ หน้าตาเป็นแบบนี้ แบบแรกก็คือ rotary atomizer อันที่ สอง คือ hydraulic nozzle atomizer ต่อมาเป็น pneumatic nozzle atomizer ซึ่ง pneumatic ก็ยังแบ่งออกเป็น สอง แบบก็คือ internal กับ external นะคะ ถ้า rotary rotary เป็นยังไงล่ะ หมุน นะคะ แบบหมุนมันจะหมุน นะคะ เหมือนเครื่องเหวี่ยงมันจะเป็นแบบหมุนๆนะคะ ไฮดรอลิก อาหารเนาะที่เราต้องการเข้ามาเท่านี้ เนี่ยมันจะมีช่องอยู่อาหารเรา feed เข้ามาเท่านี้ แต่เวลามันออกเห็นไหมพื้นที่ออกไหมคะนี้ มันเหมือนอัดฉีดแล้วมันก็จะพ่นเป็นฝอยๆออกมา เห็นไหมมันถูกจากพื้นที่เท่านี้มันถูกบีบให้เหลือเท่านี้เพราะงั้นมันก็ต้อง เขาเรียกอะไรล่ะพ่นออกมานะคะอ่ะ อีกอันนึงอีกอันนึงก็คือเป็นแบบเป็นแบบฉีดเหมือนกันนะคะ เป็นแบบ อัดฉีดแต่ว่าอาหารมันอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะมีช่องว่างนะคะ กับอากาศร้อนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะคะ แล้วมันก็พ่นมันก็ผสมกันก่อน พอมันผสมข้างในเราเรียกว่า internal แต่ถ้ามันผสมข้างนอกเห็นไหมตัวนี้ออกมาทางนี้ อีกอันนึงถ้ามันผสมข้างนอกเราเรียกว่า external นะคะ ก็มีหลายแบบนะอ่ะคราวนี้มาดู หลักการที่ใช้พลังงานที่ใช้อย่างโรตารี่เนี่ยเห็นไหมมันใช้แรงเหวี่ยง มันหมุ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 นเหวี่ยงให้มันเหมือน เหมือน เหมือนเครื่องซักผ้าซักผ้าที่มันเหวี่ยงแล้วมันสลัดน้ำออกอ่ะเนี่ยเราเรียกว่า centrifuge นะคะโรตารี่นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไฮดรอลิกมันใช้ pressure มันใช้ความดันออกมา มันมีความดันออกมา อันนี้มันเป็น kinetic นะคะ นะเพราะฉะนั้นแต่ละอย่างเนี่ยขนาดอนุภาคที่ได้เนี่ยไม่เท่ากันนะคะ นะ ความเร็วขนาดอนุภาค เพราะงั้นดูนะ ถ้าแบบเหวี่ยงเขาก็จะพูดเป็น อาร์ พี เอ็ม ว่าจะหมุนกี่รอบต่อนาทีนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ไฮดรอลิกเราก็ ความดันเท่าไหร่ pound square inch นะคะ กี่ปาวกี่ปอนด์ต่อตารางนิ้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็มีนะคะ ลักษณะของผงอาหารผงที่ได้ก็แตกต่างกันตามลักษณะหัวฉีดที่ที่เกิดขึ้น นะคะ อย่างถ้าเป็นแบบโรตารี่นะอาหารผงที่ได้ก็มีทั้งละเอียดทั้งปานกลางทั้งหยาบหน่อย นะ ถ้าเป็นแบบไฮดรอลิกก็เป็นผงหยาบนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเป็นเนื้อเดียวกัน นะคะ ถ้าเป็นแบบ pneumatic ก็ผงหยาบปานกลางนะคะ แล้วก็ poor มากเลย ไม่เป็นเนื้อเดียวกันยิ่งกว่าไอตัวนี้อีก ยิ่งกว่าไฮดรอลิกอีก อันนี้ less นะ อันนี้ poor แบบแย่มากนะ ไม่ค่อยเป็นเนื้อเดียวกัน นะคะ เพราะงั้น nozzle ก็มีผลหรือ ต่อคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่ได้นะ อาจารย์ก็ยกตัวอย่างมาให้ดู Single Fluid Nozzle Co-current Mode นะคะ ก็มีหัวฉีด nozzle หัวเดียวนะ หัวเดียว ก็มันก็จะผูกพ่นฝอยออกมาอย่างนี้ นะคะ แบบ co-current เดี๋ยวก็ต้องไปดูว่ามันมันมาทางเดียวกันลมร้อนมันเป็นยังไงนะคะ เราฉีดเมื่อกี้เมื่อกี้นี้เนาะ ถ้ายังถ้ายังพอจำได้ drying chamber เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้เนาะ เวลาเราฉีดเราฉีดจากข้างบนลงข้างล่างอย่างนี้ใช่ไหม แต่เราสามารถฉีดอย่างนี้ได้ด้วยค่ะ drying chamber แบบนี้ เนี่ยเราฉีดจากข้างล่างขึ้นข้างบนแล้วมันก็พ่นฝอยเป็นอย่างนี้เป็นเหมือนน้ำพุ นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเรียกเราก็เรียกว่า fountain นะโหมดก็คือแบบน้ำพุนะคะ โอเคนะ นะเนี่ยตัวนี้ จำได้เนาะมี drying chamber เหมือนที่อาจารย์วาดให้ดูเนาะนะคะตัวนี้ก็คือตัว nozzle นะหรือแบบพ่นฝอยนี่ก็วาดให้ดูแล้วเมื่อกี้นี้นะคะถ้าเราไม่พ่นลงเราก็พ่นขึ้นเป็นแบบน้ำพุแบบนี้ นะคะ โอเคนะอ่า โอเค นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเอ่อ air flow อ่ะการไหลเวียนของอากาศใน spray dry เนี่ยมันมีหลายแบบนะคะถ้าอ่าถ้ายกตัวอย่างเนาะมันลักษณะเดียวกันกับ กับ แบบอุ tunnel dry อ่ะ tunnel dryer แบบอุโมงค์อ่ะคือคือเราจะดูว่ามันเป็น co-current หรือมันเป็น counter current เนี่ยมันดูว่าตอนที่มันแลกเปลี่ยนความร้อนอ่ะมันไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า นะคะอย่างเช่นอ่าดูแบบ B แบบ counter current ก็คือสวนทางกันเนาะสวนทางกันเช่นยังไงก็คือของเหลวที่เราต้องการทำให้มัน เป็นผงเนี่ย มันลงมาข้างล่างอย่างนี้ มันลงมาข้างล่างอย่างนี้ นะคะแต่ในขณะที่อากาศร้อนเนี่ยมันสวนขึ้นไปข้างบน เห็นไหมพอลงล่างสวนขึ้นข้างบนมันสวนทางกันเราก็เรียกว่า counter current อ่ะ ในขณะที่แบบ C ของเหลวที่เราต้องการทำให้ ร้อนทำให้แห้งเนี่ยทำให้เป็นผงเนี่ย ลงจากข้างบนเนาะอ่ะลงมาอย่างนี้ แล้วอากาศร้อน นะคะก็ ลงมาแบบนี้เหมือนกันเพราะงั้นมันทิศทางเดียวกัน ระหว่างการแลกเปลี่ยนความร้อนเนี่ยมันไหลไปทิศทางเดียวกันเราก็เรียกว่า co-current โอเคไหมคะแต่ในขณะที่แบบ A แบบ A มีทั้ง mix เลย counter ก็มี co-current ก็มีอันนี้ก็อยู่ที่ คนออกแบบเนาะออกแบบเครื่องมือนะคะงั้น อันเนี้ย atomizer เนี่ยแบบ A นะจะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงกลาง นะคะ อ่ะ โอเค ข้อดีและข้อด้อยของการทำแห้งแบบพ่นฝอยนะคะข้อดีก็คือพอพ่นฝอยเนี่ยระยะเวลาสั้นใช้แรงงานน้อยไม่ต้องใช้คนเยอะนะคะผลิตอาหารต่อเนื่องได้ในปริมาณมากดูแลรักษาก็ง่าย ง่ายในที่นี้ก็คือเทียบกับเครื่องมืออื่นใดที่เรากำลังจะเรียนต่อไปนะคะ นะอ่ะข้อด้อยคือใช้เงินเยอะนะคะแล้วก็ใช้พลังงานสูงนะคะเพราะลมเราต้องทำให้ร้อนเราต้องมีแหล่งให้ความร้อน นะคะอาหารต้องมีความชื้นสูงนะคะเพื่อให้ผ่านหัวฉีดได้เนาะมันก็คือมันต้องเป็นของเหลวพอที่จะผ่านหัวฉีดได้แต่มันก็ต้องเข้มข้นพอด้วยไม่อย่างนั้นถ้ามันเหลวจนมีแต่น้ำเนี่ยมันก็ มันก็เหมือนสเปรย์น้ำลงไปเจอความร้อนอ่ะมันก็เปลืองพลังงานเราอะนะคะงั้นมันต้องเข้มข้นพอแต่ความชื้นก็ต้องสูงด้วยนะคะ การสเปรย์ดรายเนี่ยทำให้เกิดการสูญเสียสารหอมระเหยสูงนะคะ กลิ่นรสมันอาจจะเปลี่ยนไปนะคะอ่ะจันยกตัวอย่างอาหารที่ผ่านการทำแห้งแบบพ่นฝอยมาให้ดูนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะอย่างเช่นนมผงครีมเทียม กาแฟกึ่งสำเร็จรูปนะคะไข่ผงน้ำผลไม้ผง อ่ะเดี๋ยวนี้มีอะไรเดี๋ยวนี้มีทุเรียนผงเห็นนะ นะคะมีมังคุดผงมี อ่ะกะทิผงอันนี้ไม่ยากแต่ทุเรียนผงกับมังคุดผงนี่ก็ไม่เคยทานเหมือนกันเนาะนะคะกะทิผงนี่เคยพอได้ทานอยู่นะคะ อ่ะมีอะไรอีกเราเอามะนาวไปทำมะนาวผงเห็นไหมเราทำมะนาวให้เป็นผงแล้วเราค่อยไปผสมกับน้ำตาลก็เป็นมะนาวพร้อมดื่มกึ่งเนี่ยนะคะกึ่งสำเร็จรูปพร้อมดื่มอะไรเงี้ยเอาไปชงชงก็ดื่มได้ มีกระเทียมผงมีมะขามผงมีมะเขือเทศผง นะคะทำแห้งก็แทนที่เห็นไหมประโยชน์ของการทำแห้งยังพอจำได้เนาะแทนที่เราจะพกมะนาวเป็นลูกๆเราก็พกเป็นผงๆไป นะคะ ก็ง่ายกว่านะคะเพิ่มมูลค่าด้วยเนาะ อ่ะต่อมาเป็นไข่ผง นะคะก็ทำได้ทั้งไข่แดงอย่างเดียวไข่ขาวอย่างเดียวหรือไข่ทั้งฟองรวมกันให้เป็นผงก็ได้นะคะ นมผงอันนี้ชัดเจน นะคะแล้วก็ครีมเทียม นะก็ใช้สเปรย์ดรายเหมือนกันนะคะต่อมาเป็นกาแฟซึ่งกาแฟเนี่ยอาจารย์ก็อยากเน้นนิดนึงว่ากาแฟผงกึ่งสำเร็จรูปเนี่ยมันทำได้หลายวิธีนะคะแบบข้างบนอ่ะถ้าเห็นเนาะมันเราถ้าเราเดินตามท้องตลาดเราก็จะเห็นว่าเนี่ยมันมีผงแบบนี้ราคาก็ ประมาณหนึ่งนะคะแล้วมันมีกาแฟผงแบบนี้ราคาก็จะสูงกว่าถูกไหมสูงกว่านะคะซึ่งกระบวนการผลิตต่างกันนะคะกาแฟผงแบบข้างบนอาจารย์เขียนไว้หรือเปล่าอ่ะแบบข้างบนเราใช้ spray dry ที่เราเรียนกันในบทนี้ค่ะ แบบข้างล่างเราใช้ freeze dry นะคะคราวนี้ spray dry กับ freeze dry ต่างกันยังไงอ่ะ freeze แบบยังไงนะแช่เยือกแข็งเนาะ แบบเยือกแข็ง นะคะความร้อนไม่มีความร้อนมาเกี่ยวข้องมากเท่ากับ spray dry นะคะลักษณะผลิตภัณฑ์ก็ต่างกันเห็นไหมนี่จะเป็นเกล็ดเกล็ดลักษณะเป็นเกล็ดในขณะที่นี้เป็นผงหยาบ ละเอียดหยาบปนกันไป นะคะกลิ่นรสก็แตกต่างกันเพราะงั้นเวลาพูดถึงกาแฟกึ่งสำเร็จรูปผงนะคะกาแฟผงกึ่งสำเร็จรูปเนี่ย บางทีอาจจะต้องแบบ คุยกันให้ชัดเจนว่าต้องการแบบไหนแบบ spray dry หรือว่าแบบ freeze dry นะคะ นะราคาแตกต่างกันรสชาติแตกต่างกันแต่ยังไงก็ตามมันคือการหลักการทำแห้ง ไม่ใช่มันคือการทำแห้งเหมือนกันแต่ใช้คนละหลักการ นะคะ นี้เป็นอ้างอิงนะคะที่อาจารย์ เอามาเล่าให้พวกเราฟังนะคะพวกเราก็สามารถหาเพิ่มเติมเนาะหาอ่านเพิ่มเติมได้ตามแหล่งความรู้ทั่วไป นะคะ สำหรับบทที่ห้านะคะเรื่องของการทำแห้งแบบพ่นฝอยเนี่ยคุณทราบแล้วเรื่องของการหลักการทำแห้งแบบพ่นฝอยเป็นยังไงนะคะเป็นแบบตอนนะตอนนี้น่าจะบอกได้แล้วว่ามันเป็น diabatic หรือว่ามันเป็น solid เอ่อ transfer solid เอ่อ surface transfer นะคะ นะ เครื่องมือที่ใช้ในการทำแห้งแบบพ่นฝอยประกอบด้วยอะไรบ้างนี่ก็ต้องรู้มีส่วนใดประกอบด้วยอะไรหัวฉีดมีหลายแบบแต่ละแบบต่างกันยังไงหลักการทำงานของหัวฉีดแต่ละแบบต่างกันอย่างไรนะคะมีข้อดีข้อด้อยของการทำแห้งแบบพ่นฝอยแล้วก็ตัวอย่างอาหารที่ผ่านการทำแห้งแบบพ่นฝอยนะคะก็คาดว่าทุกคนคงได้รับความรู้ในบทที่ห้านะคะในเรื่องของการทำแห้งแบบใช้ลมร้อนในลักษณะที่เป็นแบบพ่นฝอยเนี่ยเป็นยังไงนะคะก็หวังว่าสามารถเอาความรู้นะคะไปประยุกต์ใช้นะคะทั้งการเรียนแล้วก็ในชีวิตประจำวันในการทำงานได้นะคะอาจารย์ก็ขอ จบนะคะการบรรยาย ไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ